โอเคก็ขอสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ครับผมก็มาพบกับ Namningkung แล้วครับวันวันนี้ครับผมก็จะมาอ่าโปรโมท channel นะครับ ชื่อ K แล้วก็ K King Tv อ่ะอ่านง่ายๆเลยโอเคนะฮะก็วันนี้ก็จะมาโปรโมท channel นะครับก่อนอื่นครับคุณก็เข้ามาใน channel เขาแล้วนะครับแล้วคุณก็กดคำนี้นะครับติดตามแล้ว แล้วก็กดรูปกระดิ่งด้วยนะครับ เป็นการแจ้งเตือนระหว่างการอัพคลิปนะฮะ อันนี้ก็น่าจะเป็นวิดีโอที่เอ่อที่หกวันก่อนนะครับ มีคนดูห้าสิบสองคนนะก็อันนี้ผมก็ไม่เคยเล่นเล่นแต่ภาคอื่นนะไอโทเนี่ย อันนี้ก็อย่าลืมกดนะกดไลค์ฝั่งนี้นะโอเคนี่นี่ครับโอเคครับ เสร็จแล้วครับ นี่อันนี้วิดีโอแรกใช่ไหมครับโอเคนี่นะวิธีหานะครับพิมพ์ว่า K จุดเว้นวรรคแล้วก็ King ด้วยทีวีก็เจอแล้วนะครับ นี่นะครับอ๋อก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ผมด้วยนะครับ โอเคนะฮะเออถ้าเกี่ยวกับก็คือคำอธิบายของช่อง เดี๋ยวอาจจะจะอ่านให้ฟังนะครับ อืม จะได้เจอแคสเกมคนนี้แน่อ๋อ <laughs> โอเค